มาแล้วจ้า มาแล้วค่ะ เตรียมอุปกรณ์ทำงานบ้านกันค่ะ เลิกเรียนมาแล้วก็มาเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ กวาดเฮือนจักบาดก่อนค่ะ เดี๋ยวกวาดบ้านแป๊บนะคะ กวาดบ้านก่อนจ้า บ่ได้กวาดบ้านโดนแล้ว กวาดบ้านแป๊บค่ะ ทำความสะอาดบ้านก่อน เอาพี่ลีโอก็จะออกมาด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ลีโอก็อยากออกมาด้วยลูก โอ้ย อันนี้สกปรกมากเลย ก่อนเอารถจอดไว้นี่เนาะค่ะเนาะ บัดนี้มันก็เลย โอ้ ตาย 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 เสียงรถฮ้อง เอาพี่ลีโอจะออกมาไหมลูก เดี๋ยวพี่ลีโอก็จะออกมาด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่ลีโอออกมาด้วย พี่ลีโอก็จะออกมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ พี่ลีโอก็จะออกมาด้วย ไป เข้าไปก่อน เดี๋ยวพี่ลีโอ พี่ลีโอก็ออกมาแล้ว
มันมีตะกร้ออยู่บ่
บ่มีเด้
ฮะ
มันห่างหมดแล้ว
ตะกร้อ
แม่น
ใส่
บ่มี ห่างหมดแล้ว ไม้มันก็ห่างหมดแล้ว มันห่างพังหมดแล้ว
หาไม้มาใส่ มันตะกร้อมันห่าง
แม่น มันห่างหมดแล้ว มันกรอบหมดแล้ว มันเป็นไม้ เว้ย เข้าไปหยัง นี่บอกว่าเข้าไปดู เข้าไป กวาดเฮือนก่อน กวาดเฮือนก่อน ไม่ต้องเข้าไป เข้าไปหยังลูก ออกมา กวาดบ้านก่อน กวาดบ้านก่อน สวยสิ เข้าไปยาวมาไหมลูก โอ้ เดี๋ยวลูก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่ะ แม่กวาดบ้านคราวเดียว แม่เข้าไปหยัง ก็เข้าไปเดี๋ยวสิ เข้าไปหยังออกมา เดี๋ยวจังไปลูกเดี๋ยวจังไปแม่กวาดเฮือนก่อน นำโชคออกเข้าไปลูกนำโชคอย่าวุ่นวายนำโชคนี่วุ่นวายดิ เดี๋ยวแม่กวาดบ้านก็ลูกกวาดบ้านก่อน กวาดบ้านก่อนจ้า กวาดบ้านก่อนนะคะ กวาดบ้านก่อนครับ หลานว่าหยัง อุ้ย หลานเป็นหยังนี่ลูก เนาะ เป็นนี่หยังนั่นน่ะ เป็นจังซั่น หลานก็เป็นแผลลูก เป็นแผล เดี๋ยวแม่จะเป็นแผลลูก โอ้ย ตาเป็นหยังเดี๋ยวแม่เบิ่งให้ ไปหยังด้วย แม่คือกันละลูก เพราะว่าเขาเอาหยังก่อน โอ้ย แม่มันก็โบกไปเบรกซื่อนี่เนาะ แม่มีหยังเนาะ ไปไล่เพิ่นหยัง ไปแล่นไล่เพิ่นหยังเนาะ บักหลาเป็นไหนลูก ใส่แม่เบิ่งกันน่ะ หลาเป็นแผลติ นี่ เดี๋ยวแม่ใส่ยาใส่ให้ กวาดบ้านค่ะ กวาดบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อย วันนี้กวาดบ้านค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทำความสะอาดบ้านค่ะ ทำความสะอาดบ้านฮักกะสิแล้วค่ะ ดูบรรยากาศหน้าบ้าน บรรยากาศหน้าบ้านก็หกหก บ่มีเวลาได้เฮ็ด โอ้ย พุ้นน่ะ จะมาหกแท้น้อ หน้าบ้านผู้ข้าก็ได้ โอ้ย หมากนาว ต้นหมากนาวก็บ่ได้ดูแล โอ้ยเนาะ ขาดคนดูแล แม้แต่ต้นมะนาวก็ยังไม่มีคนดูแล หน้าบ้านก็หกหก ดอกไม้นี่หอมหอมเลยค่ะพี่น้อง ดอกไม้นี่หอมมาก ยามมื้อคืนสิหอมหอม ยามมื้อคืนมานั่งอยู่หน้าบ้านสิหอมมากคักเลย อันนี้ดอกไม้อยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ หอมดีดี หน้าบ้านนี่สะอาดแล้วก็มาย่างเลาะหน้าบ้าน ต้นกะเพราก็มี โอ้ย กะเพรากำลังงาม ต้นใบหนาดเต็มหน้าบ้านเลย มีกับใบหนาด นี่ดอกไม้งามงาม ดอกนี้สวยมาก เรียกว่าดอกพวงชมพู สวยค่ะ ดอกพวงชมพูสวยสวย เป็นดอกไม้ที่สวยงามมาก นี่มาเบิ่งหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ มาย่างเล่นหน้าบ้าน นำโชคไปหนังลูก ลาเขาไปหยัง ไปกินหญ้า โอกลาไปกินหญ้า นี่บรรยากาศหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ มีดอกไม้ค่ะ สวย ดอกไม้สวยมาก อยู่หน้าบ้านเจ้าของนะคะเนาะ ยามมื้อแลงก็มาชมหน้าบ้าน ชมดอกไม้ เข้าบ้านก่อนค่ะ ย่างเข้าบ้านแล้วบัดนี้ เข้าบ้านก่อนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศหน้าบ้านค่ะ พาชมบรรยากาศหน้าบ้าน หกคักคัก บ่ได้มีเวลาเฮ็ดความสะอาด ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่แวะมาส่งกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ